สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับ ผมค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตตารางหนังทำเงินนะฮะเป็นประจำกันทุกวันจันทร์นะครับ ทั้งของไทยและอเมริกานะครับผม หน้าปกนี้ฮะเป็นหนังเรื่อง OneForTheRoad นะครับ ได้ไป 70 ล้านบาทนะครับ แต่อันนี้นะฮะเป็นการรายงานผลของวันเสาร์นะครับ ในวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นอีก รายได้หนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่ปล่อยออกมานะครับ ยังไม่เปิดเผยออกมานะครับ ผมมองว่าคงจะได้สัก 85 ล้านบาทแล้วนะครับ ทั่วประเทศไทยเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับ ก็มีลุ้นถึง 150 ล้านเลยนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จสูงพอๆกับ 4 Kings เลยนะครับผมซึ่งเป็นหนังคนละแนวกันนะครับ OneForTheRoad เนี่ยเป็นหนังดราม่าโรแมนต์แล้วก็หนักหน่วงนะฮะผมมีความอาร์ตเข้ามาบ้างนะฮะผมอำนวยการสร้างโดยหว่องกาไวทำรายได้ขนาดนี้ในไทยเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ววัยรุ่นในไทยนี่ครับชื่นชอบเป็นอย่างมากนะฮะ ส่วนทางอเมริกานะครับ เป็นเรื่อง Uncharted นะครับ หนังจากเกม PlayStation นะครับผมได้ทอมฮอลแลนด์กับมาร์ควอลเบิร์กเล่นก็เป็นแชมป์สัปดาห์นี้ แล้วก็โกยเงินไปเนี่ยเป็นระดับที่น่าพอใจเลยนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมในตารางนะครับนี่ฮะ Uncharted นะฮะได้ไป 44 ล้านนะครับผม ถือว่า น่าพอใจระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นเปรี้ยงป้างนะครับผมก็ยังดีกว่าพวก DeathOnTheNileTH นะครับผมที่ได้ไปไม่ถึง 20 ล้านนะ44 ล้านเนี่ยโอเคละพอได้นะครับผม ก็ต้องมองดูกันว่าทั่วโลกเนี่ยได้เท่าไหร่ แต่ผมไม่แน่ใจนะเรื่องนี้เข้าที่จีนไหมผมว่าไม่เข้านะครับผม Spider-Man อ่ะตอนนี้อ่ะยังไม่เข้าที่จีนเลยนะครับผมนั่นแหละฮะ Uncharted ก็คงไม่ ทั่วโลกเนี่ยคงจะถึง 300 ล้านเหรียญนะครับผม อาจจะผลักดันให้มีภาคต่อก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นช่วงโควิดเศรษฐกิจตกต่ำ คนไม่ค่อยดูหนังกันเยอะนะครับผมคนต้องทำมาหากินเอาชีวิตรอดอะไรกันดูแลรักษาตัวเองด้วย คนก็จะเน้นดู stream ที่บ้าน เป็นส่วนใหญ่นะฮะเนี่ยทำให้รายได้ในโรงหนังเนี่ย มันลดลงแต่ว่านะฮะ ทางค่ายเมเจอร์หรือโรงหนัง SF เนี่ยเขาก็บอกผลประกอบการออกมาแล้วว่า ในไตรมาสที่ 4 นะครับผมแล้วก็ช่วง 3 เดือนหลังสุดเนี่ย รายได้เขาโตขึ้นนะครับผม เริ่มกลับมาเริ่มฟื้นฟูทีละนิดนะฮะ อะไรอ่ะ 10% อย่างเงี้ยเริ่มกลับมาแล้วนะฮะ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ ซัมเมอร์นี้นะฮะหนังใหญ่เข้าหนังฮีโร่ปีนี้เข้ามากที่สุดนะฮะมีทั้ง Marvel กับ DC เข้าเนี่ยรวมเนี่ย เกือบ10 เรื่องนะครับผมนี่แหละรายได้ต้องเติบโตแน่นะครับผมต้องรอติดตามกันนะครับผมส่วนอันดับ 2นะเป็นเรื่อง Dog นะฮะผมUncharted อันนี้ซีนที่ น่าจดจำนะครับผม เป็นซีนที่มีการสร้างสรรค์และออกแบบมาเป็นอย่างดีนะฮะเชื่อมโยงกันน่าสนใจนะฮะใครไปดูหนังอ่ะต้องจำซีนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผมส่วนเรื่อง Dog นะครับผม เป็นหนังแนวดราม่าแล้วก็เป็นหนังสัตว์นะครับผม Animal แล้วก็ได้เชนนิงทาทัมนะครับผมมาเล่นเป็นดารานำแล้วเขาร่วมกำกับด้วยนะครับผม หนังเรื่องนี้นะฮะผมไปดูมาแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่รีวิวนะครับผมอันนี้เป็นตั๋วนะครับนี่ฮะ Dog ผมว่าคงไม่รีวิวนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมเฉยๆนะครับผม แต่ผมอยากให้ดูซีนอยู่ซีนหนึ่งที่น่าประทับใจแล้วแบบ impact กับคนดูสูงเป็นซีนที่ หมาตัวนี้นะฮะไปที่หลุมศพของเจ้านายมันเป็นทหารนะครับผม แล้วก็ไปนอนข้างรองเท้าของเจ้านายนะครับผม impact แรงมากเลยจากนั้น บางคนเสียน้ำตาได้นะ <laughs> จริงผู้หญิงที่ชอบสัตว์รักสัตว์อะไรเงี้ยครับผมคือหนังเรื่องนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวของ ทหารที่ไปรบที่อิรักนะครับผมหรืออัฟกานิสถานนี่แหละ แล้วก็กลับมาบ้านนะครับผมชนินทาท่านเป็นทหารกับเพื่อนเขาเพื่อนเขาอ่ะตายที่สนามรบ แล้วเขาอ่ะต้องรับหน้าที่ดูแลหมาของเพื่อนเขาที่ตายไปแล้วไปส่ง ยังค่ายทหารอีก ค่ายหนึ่งซึ่งอยู่ห่างเนี่ย เป็นรัฐเป็นรัฐเลยนะครับผมก็คือขับรถอ่ะหลายวันนะประมาณ 4-5 วันอะไรเงี้ยนั่นแหละฮะเขาก็ต้องขับไปส่งแล้วระหว่างที่พาหมาตัวนี้ไปส่งยังอีกค่ายทหารหนึ่งอ่ะ ก็ต้องเจอเรื่องราวผูกความสัมพันธ์หรือว่า มีเรื่องปมในอดีตระหว่างทางเนี่ยก็ต้องเจอผู้คนที่เกี่ยวกับหมาคนนี้ตัวนี้นะครับผมหรือว่าเจอพี่น้องของมันเนี่ย แล้วก็มีเรื่องเล่ามีลักษณะของโรดมูฟวี่ สูงเลยนะเรื่องนี้ แต่มันยังขาดความหนักหน่วงความ impact อะไรไปหลายอย่างนะมันกลายเป็นเรื่อยเปื่อยไปนะครับผมนั่นแหละฮะ เรื่อง Dog แต่สำหรับคนที่รักสัตว์อะไรเงี้ยผมว่า น่าไปดูนะน่าจะมีความสุขเลยแหละครับผมส่วนผมเนี่ย เฉยๆไปในทางที่บวกนะครับผมไปในทางบวก ก็พอได้อยู่เรื่องนี้เป็นหนังสัตว์ที่ไม่ค่อยมีในหนังฮอลลีวูดนะในช่วงนี้หนังเกี่ยวกับสัตว์เนี้ยทีนี้นะฮะ ผม อยากจะพูดถึงเชนนิงทาทัมหน่อยเพราะว่า พอผมเห็นหน้าดาราคนนี้ผมก็นึกถึงสมัยก่อนทุกทีเลยคืออย่างเงี้ยสมัยผมเรียนอะมหาลัยอะ มันจะมีหนังอยู่เรื่องนึงที่จะทำให้ผมอะรู้จัก เชนนิงนะครับผมแล้วผมจะเรียกว่าไอหล่ออะไรเงี้ยคือเรื่องนี้นะฮะ นี่ฮะ She the Man ชื่อไทยอะครับผมแอบแมนมาปิ๊งแมนเมื่อปี 2006 นะครับผม 2549 แล้วผมตอนนั้นอะผมก็ดูหนังเยอะละผมเช่ามาดูอะไรเงี้ยซื้อทายาอะไรเงี้ยแล้วผมก็เช่ามาดูเรื่องเนี้ยเพราะว่าในช่วงนั้นนะครับ มันจะมีแนวหนังวัยรุ่นรัก เขาเรียกว่า romantic comedy ที่ GDH นะฮะมาทำตามนี่ไงครับผม ก็คือมาจากฝรั่งนะฮะ GTH นี่แหละมาทำตามนะครับผม มัน คือในตอนนั้นน่ะ 4-5 ปีหลังอะ หลังที่โด่งดังตอนนั้นนะในปี 2004 นะครับผมเรื่อง Mean Girls นะครับผมที่ ลินเซ่โลฮานเล่นน่ะ โด่งดังเลยตอนนั้นโอ้โหแล้วก็ดารา เรื่อง Mean Girls โด่งดังไปหมดแล้วนะอแมนด้าเซฟีดอะไรอีกอะหลายคนนะครับผมดัง ไปแล้วอะราเชลแม็กอดัมด้วยนะฮะเรื่อง Mean Girls อะอแมนด้าเซฟีดนี่ระดับพวกชิงออสการ์อะไรกันแล้วแต่ลินเซ่โลฮานเธอดับนะครับผมติดยาอะไรไปแล้วก็เธอก็ดับทั้งที่ว่าตอนนั้นน่ะเธอเป็นดารานำนะเรื่อง Mean Girls อะลินเซ่โลฮานน่ะแล้วก็อแมนด้าเซฟีดราเชลแม็กอดัมอะเป็นตัวรองๆอะ แล้วก็ตอนหลังจากนั้นน่ะฮอลลีวูดก็มีหนังอย่างเงี้ยออกมาตามอีกแล้วเรื่อง She the Man เนี่ยคือเรื่องหนึ่งที่ตามออกมานะ แล้วตอนนั้นนะผมก็ดูเฮ้ย มัน feel good มัน rom-com สนุกดีนะผมใครยังไม่ดูนะครับไปดูได้สนุกนะผมแล้วจะมีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ นี่ฮะที่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวอะเจนนิงทาทัมตอนนั้นน่ะผมว่าเฮ้ยใครว่าอะไรเงี้ย มันหล่ออะไรเงี้ยผมเรียกว่าไอ้หล่อเว้ยอะไรเงี้ยแล้วรูปร่างมันก็ดีตอนนั้นน่ะ รู้สึกว่าจะเล่นพวกนี้นะฮะอะไรอ่ะ หนังก่อนหน้านี้อะไรมะ Step Up รู้สึกน่าจะเล่นแล้วฮะผมจำไม่ผิดเจนนิงน่าจะเล่นไปแล้วภาคแรกอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาเป็นดาวรุ่งแล้วก็ยังไม่เกิดนะยังไม่ดังเลยผมก็ไปสืบประวัติเฮ้ยเป็น นักเต้นระบำเปลื้องผ้าบาร์โฮสนะครับผมบาร์ที่ผู้หญิงอ่ะไปเที่ยวไงแล้วก็ต้องมีผู้ชายมาเต้นอะไรเงี้ย เขาเป็นอย่างนั้นมาก่อนอุ้ยแม่งเก่งว่ะอะไรเงี้ยพลิกผันมาเล่นหนังแล้วเป็นดา รานำนะเรื่องนี้เป็นพระเอกอะได้อะไรเงี้ย เขาชื่นชมในความสามารถว่าพลิกผันมาได้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วหนังเรื่องนี้ฮะ คือเห็นไหมฮะโจหัวอาเมนด้าบายนะครับผม เธอเป็นนางเอกเรื่องนี้และตอนนั้นอ่ะ เธอเป็นวัยรุ่นวัย teen ที่โด่งดังนะครับผมเหมือนกับลินเซ่โลฮานพวกนี้แหละแล้วก็อแมนด้าบายนะ เธอรูปร่างหน้าตาน่ารักอะไรดีแหละแล้วก็เล่นหนังโอเคแต่ว่าเธอดับไปละตอนนี้เธอมาเล่นหนังละอแมนด้าบายอ่ะ นี่ฮะสังเกตได้ชัดว่า ดาราที่เป็นวัยรุ่นโด่งดังอ่ะ อนาคตนะไม่ใช่แน่นอนนะไม่ใช่ว่าวัยรุ่นดังแล้วเสร็จอ่ะจะดังเป็นดาวค้างฟ้าไม่ใช่นะครับผม อาจจะหายไประหว่างทางก็ได้นะฮะ วัยรุ่นน่ะดังแล้วหายไปก็มีนะครับผมหลายคนเหมือนกันนะฮะ นี่แหละครับผม แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะแชนนิงก็เล่นหนังเรื่อยๆมาอะไรเงี้ย เล่น อันนี้ด้วยอะไรอ่ะ หนังพวก White House Down G.I. Joe แล้วก็หนังโคเฮนอะไรเงี้ย แต่เสียดายนะอายุเขา42ตอนเนี้ยแต่ว่า เขายังไม่ดังเท่าที่ควรนะคือมันจะมีหนังดับเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ด้วย ที่มีผลต่ออาชีพของเขาคือ G.I. Joe นั่นแหละ กับ White House Down นะครับผม ส่วน Magic Mike นะอันนั้นน่ะเขาเกิดจากเรื่องนั้นด้วยทำให้เขาโด่งดังแต่มันไม่ใช่หนังบล็อกบัสเตอร์ไง เป็นหนังระดับกลางๆนะครับผม แล้วก็มีเรื่องอะไร Eagle แล้วก็ The Vow หนังรักกับราเชลแม็กอดัมอะไรเงี้ย แต่หนังบล็อกบัสเตอร์เขาไม่ค่อยเล่นนะหรือว่า สตูดิโออ่ะไม่ค่อยจ้างไม่รู้อ่ะ มีน้อยอ่ะนั่นแหละมีอยู่ G.I. Joe อ่ะครับ แล้วก็กับ White House Down อ่ะของโรแลนด์ เอมเมอรินอ่ะแต่ไม่เปรี้ยงปร้างนะครับผมนะฮะ นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะฮะในอาชีพการแสดงของแชนนิงเนี่ยทีนี้จะมีบทอยู่บทหนึ่งที่เขาพลาดนะครับของแกมบิตนะครับผมของ Fox X-Men นะฮะ คือเซ็นสัญญาไปเนี่ย โอ้ตั้งแต่ปี 2014 เลยไม่รู้ นานมากเลยอ่ะจะทำออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปแล้ว Fox แล้วก็ดิสนีย์พับ โครงการนี้ไปแล้วนะฮะพับเมื่อปีที่แล้วรู้สึกปี2ปีที่แล้วอ่ะ ตอนที่ดิสนีย์ซื้อมาแล้วก็พับโครงการก็เรียบร้อยก็จบกันไปนะสำหรับ แกมบิตซึ่งเขาก็ออกข่าวว่าเขาอ่ะ ผิดหวังแล้วก็เขาเป๋ไปเลยอยู่ช่วงเลยอ่ะ พอรู้ว่าแกมบิตที่เขาหมายมั่นจะเล่นแล้วก็จะมีส่วนเป็นโปรดิวเซอร์กับหนังเรื่องนี้ โดนพับโครงการจากสตูดิโอไปแล้วนะครับโอเคนะครับก็จบแค่นี้นะฮะ ใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับคุณสามารถ ดูวิดีโอตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ